วันนี้จะพามาชมนะคะ Nissan urvan ปี สองพันสิบห้า สีขาว เกียร์ธรรมดาค่ะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าใช้เราเพิ่งได้มาใหม่เลย คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกค่ะ ไมล์ก็น้อยนะคะ ราคาก็ไม่แรง เดี๋ยวพาชมนะคะ ว่าสวยน่าใช้แค่ไหนค่ะ นี่นะคะ ด้านนอก สีเดิมๆเลยค่ะ จะใช้ในครอบครัวหรือว่าใช้รับจ้างนะคะได้เลยค่ะ อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ สภาพดีมากค่ะนี่ค่ะ มีแม็กนะคะผ้าม่านรอบคัน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังโทนสีเทาค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้า มีเครื่องเสียงค่ะ นะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ จะใช้รับจ้างก็ได้ค่ะนี่นะคะ เบาะสามแถวค่ะ นะคะเบาะทางขึ้น ภายในหุ้มหนังรอบคัน นี่ค่ะ เบาะนั่งสบายค่ะ นะคะ แอร์เย็นเลยนะคะ เรามีแปะไฟด้านข้างให้ค่ะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมค่ะ สวยเลยนะคะ สวยเลยนะคะ ไมล์น้อยด้วย รถไม่เคยทำสีค่ะ บางๆกันเลยนะคะ ใช้งานได้นะคะ ใช้งานได้ดีเลยค่ะ ด้านหลังนะคะนี่ค่ะ Nissan urvan ป้ายฟ้าแท้ มีตู้ซับด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะตู้ซับอยู่ด้านหลังค่ะ เก็บความเรียบร้อยให้แล้วค่ะ พร้อมใช้งานเลย ราคานะคะ คันนี้อยู่ที่ ปี สองพันสิบห้า เลยนะคะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นเอง ถือว่ารถสภาพดีมาก ใช้งานน้อย นี่ค่ะ แม็กยางนะคะ รถเดิมๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ เจ้าของเดิมไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก พวงมาลัยใหม่กิฟเลยค่ะ นี่นะคะ ไมล์สี่หมื่นหกพันเองค่ะ สี่หมื่นหกพัน โลเท่านั้น ถือว่าสภาพสดมาก ปี สองพันสิบห้า เครื่องดีเซลค่ะ เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา มีกล่องกลางด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีกล่องกลางนะคะ เท้าแขน สวยเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ ที่ราคาไม่สูงมากนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ ใช้งานดีค่ะ เครื่องดี ระบบต่างๆ พร้อมใช้งานนะคะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะ